เห็นปะสบายแล้ว
สลัดอะไรนะ
เปลี่ยนลูกพุ่งต่อตัวเองสุดแล้วอะ ขนาดเรารถเราสูงนะไอ้เหี้ยเราแบบว่าเราเปลี่ยนคอท่อไปใช่ไหมเราร้อนไปถ้าเกิดเราขี่มาแรงๆนี่บุบอ่ะ
นั้น ฝนตก
เป็นไงพี่มาแล้วแค่แป๊บเดียวแล้วเปลี่ยนรถก็เหลืองแล้ว
ปกติแหละมันร้อน
รู้สึกว่าคอนี่มันจะโล่งกว่าคอนั้นนะมันคอนั้นมันจะคดเคี้ยวอ่ะมันจะมีช่วงคดอ่ะ
อันนี้มาออกตรง
เออ เออประวันที่บ้านมันลงขอบไปแล้วพี่
น้องลงแล้วเหรอ
เออ
ไม่รอช่างกัน
ไม่รอเบิร์ดละ บอกก็จะสลับหน่อยแล้วเรียบร้อยสีน้ำเงินยี่ห้อเดียวกันแต่เหมือนกันเด็กเลย
น้องจัดการให้แล้ว
จัดจ้านนะ แป้งโลขอบใส่ยางใช่ไหมใส่มันใส่ยางใหญ่กว่านั้นนะพี่ข้างหน้ามัน60 90ข้างหลังมันใส่เป็น70 90มั้งพี่ โหดจัดอยากมีรถใหญ่ตลาดเลยใหญ่ๆยี่ที่ <laughs> ที่บ้านจะมีขอบเดิมบ้างไหมเนี่ย ตัวแรงตัวแรงตัวแรง แรงจริงคนเนี้ย
เบิร์ด
อันเนอะ
อ่อน
ครั้งแรกเห็นเหมือนกันไม่เคยเห็น
เดี๋ยวพาให้ดู
เออชุดเกียร์อย่าดูชุดเกียร์เฉย
หมู
นั้น
ไม่น่ากลัว
เที่ยงแล้ว แน่
น่ารักอยู่
แต่เอวเล็กมาก
เนี่ยพาเป็นคนไม่ดีอีกแล้ว
นั่นไง
ยังไง
เฮีย110เดิมๆไม่มีท่อเลยสัส
ออกไปพอไง
แล้วเบิร์ดเป็นมือถ่ายให้หน่อยแล้ว
ได้
แล้วถ่ายแบบเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยว ถ่ายไว้ดีกว่า
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยแต่ว่ามันหมู
เอ้ยอย่าเบิร์ดไม่เคยไว้ใจใครเลยเกียร์เดี๋ยวค่อยดูนะ
เห็นใช่ไหมเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น เดี๋ยวค่อยดูพอไม่มีวิดีโอนะเอาแล้ว
YouTube แล้ว
โควิด
ไปไหนมา
ต้องพากไว้เอาแล้วครับเราถอนน็อตเบอร์13ตัวก่อนนะครับ
อันนี้ stop ก่อนก็ได้ เมื่อยก่อนละ
ไม่เป็นไรพี่วิดีโอ จัดเก็บให้พอนะ
stop ก่อนก็ได้ก่อนนะ นี่น้ำมันเครื่องอยู่ เดี๋ยวค่อย ถ่ายได้ยาวๆเลยนะเครื่องความจำเยอะอยู่
โคตรชัดอะกล้องซัมซุงอะ
เดี๋ยวมือ เครื่อง เมื่อยป่ะ
มันมีการสั่นในตัวเลยพี่ล่ะ
ไม่รู้ไง
เออ อืม
มีนิดหน่อยมั้ย
ไม่นิดหรอกเยอะเลยแหละ
ถ่ายภาพก็นิ่งดีอ่ะ
นิ่งเหยียด
กาวนี่แน่นสุดๆ
กาวอย่างดี ตื่นทั้งหอ
เมื่อเช้าก็ตื่นแล้ว ทุบไปกับจานไฟนะ บังบุ้งบังบังแล้วก็ทุบลงประมาณพักนึงแหละมันจะหยุด
ถอดแล้วก็จังหวะนี้
ตอนนี้จัดนี่ปาดชักห้ามาเลย นี่สำคัญอยู่ตรงนี้ หมดเห็นไหม
เอาไว้ไม่โฟกัสด้วย เออทำไมไม่โฟกัส อ่าได้แล้วพี่
หมุดหัวกลมแล้วกันหัวเหลี่ยม นี่เลยยังไม่มี
เฮ้ยทำชักข้าวแล้วนะ
หมุดตอนใส่เล็กใส่หมุดผิดมันแน่เลยหมุดจริงหัวมันต้องเข้า ที่สปริงเข้า นี่มาข้างนี้
นี่แหละเครื่องพี่ที่ดังนะน่าจะดังลูกปืนคอนี่แหละ
ปกติไม่รู้มันโยกซ้ายโยกขวามันได้ป่ะ
อืมมันอยู่
แต่ว่าไม่รู้มันโยกได้ป่ะปกติก็ไม่รู้ ถอดต้องยกเกียร์ไปเลย อัพอัพอัพ แกนสตาร์ท นี่แกนสตาร์ทจะไฟออกทีหลัง ตรงนี้ขยับ นี่ที่มันเอานี่ออก นี่ เนี่ย เดี๋ยวมันจะลื่น นี่ก็ไปเชื่อมฝั่งนั้นหลัง นี่นึงเนาะ เล็บบน สายนี้นะ
อ่า
ดึงนี่เอาก่อน ถ่ายยังไงปุ๊บ เห็นช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่เห็นพี่
ดึงอันนี้ออกก่อน ปุ๊บ แล้วก็ดึงเล็บออก คือตัว L L ออกก่อน แล้วก็มาดึงตัว ช่องนี้ มันจะ L ออกมาแต่ว่านี้มองไม่ค่อยเห็น R นี่ R R ล่าง L บน อันนี้ขึ้น อันนี้
น่าจะเป็นตัวสลักเกียร์
ฝั่งสลักเกลียวฝั่งหมุดคู่ลงล่าง หมุดคู่ ถึงจะยกเกียร์ขึ้น
ยกพร้อมกัน
ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง นี้อันนี้หลุดไม่ได้มีหมุดแต่อันนี้หลุดได้ อย่าลืมเอายางออก ข้างล่างหลุดไม่ได้โอเค
เหลือข้อแล้ว
นี่ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องนี่ไม่ต้อง
ชุดเกียร์
ชุดเกียร์ชุดข้อทางนี้ หาแบบที่มัน แข็งๆลองด้วยผ้า อ่ะเบิ้ลมันสักล่าง หลุดง่ายป่ะ
ทีเดียว <laughs>
ง่ายไหม ปืนโยกได้
อัดใหม่ดีกว่าพี่
เนี่ยซ้ายขวา เปลี่ยนลูกปืน แล้วก็ข้อ
หลวมหลวม ไม่หลวมนะ
มีน้อยนิดนึง แต่ถือว่าก็ไม่เท่าไหร่ จะเอาฝั่ง จะเอาฝั่งนี้ลงไหม โอ้ฝั่งนี้มันจะหลวม นี่เราก็ใช้นั่นเผา ไม่เป็นไรเรามีข้อนี้อยู่ มันเหมือนมันจะมีอ่ะ เดี๋ยวค่อยเช็ค
เราครอบไปแล้วนะครับเหลือแต่แข้งครับทีนี้แล้วก็เหลือคันสตาร์ท
สตาร์ทเอานี่ออกก่อนปุ๊บ สตาร์ทปุ๊บหนึ่งชั้นสองชั้น แล้วก็บ้าสตาร์ท ชั้นอย่างนี้
แล้วก็พลิกแข้ง
เราเอาในออกอันสุดท้ายคืออันนั้นเข้าอันแรก เราเอานี้เข้าอันแรก
ผมจำได้นะ
เห็นไหมง่ายๆโอ้หมูใช่ไหม
โง่จริง
ถ้าเรารู้หน่อยนะหมู แต่ว่าเกียร์เราจะไปเลี้ยงมันเลยเราก็ไว้อย่างนั้นเราไปถอดมา
เดี๋ยวเก่งเงินไป
ได้แล้วทีนี้ก็
แข้งซอยฟ้าออกหมดแล้ว
ที่หมดหมด หมดหมด หมดหมดอย่างประกอบไป โอเคประกอบ
เรากดแข้งเข้าเหมือนเดิม
ง่าย ล็อกสองตัวสามตัว ไม่แข็งหนึ่งตัว กันมัน ตอนเราคว้านกันมันบิด แค่นี้พอ ไอ้ซื้ออันนี้ได้ที่ไหนไอ้ แก๊สกระป๋องที่